ถ้าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Crystal Shop นะครับร้านเติม Robux rate สุดคุ้มนะครับมีทั้งระบบ VIP Server และ ID Pass เลยนะมีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แบบ Blox Fruits kinglegacy และแบบต่างๆนะครับผมมีบริการกดเพจแบบ All Star Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสุ่ม toy code นะครับทางร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมสามารถมาสุ่มมาใช้บริการกันได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยต่อจาก part ที่แล้วนะครับในตอนนี้ผมก็ยังคงฟาร์มอยู่ที่เกาะบาร์กี้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเลเวลของเราเนี่ยยังไม่ถึง60นั่นเองผมก็เลยต้องฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้นะครับจนกว่าเลเวลผมเนี่ยจะ60นะแล้วค่อยเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะบาร์กี้กันต่อเลยเอาละก็มาเริ่มฟาร์มเหมือนเดิมนะครับเวลาผ่านมาไม่นานมากนักนะครับในที่สุดเนี่ยผมก็สามารถเปลี่ยนเกาะได้ละและนั่นไข่ไว้นั่นนะ <laughs> ขี่เรือโสกลางเหมือนเราเลยแต่ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเกาะนะครับผมก็ขอตีบ๊อบบี้กันก่อนเลยละกันนะเพราะไอ้บ๊อบบี้เนี่ยมันก็เป็นบอสนะครับเพราะงั้นน่าจะได้เลเวลเยอะพอสมควรเลยสำหรับบ๊อบบี้เนี่ยก็ยังโหดเหมือนเดิมเลยนะครับแม้ว่าเลเวลผมเนี่ยจะ60แล้วแต่ว่าไอ้บ๊อบบี้มันก็ยังคงตีผมเข้านะครับแล้วก็ผมก็พลาดท่ามันเหมือนเดิมนะครับกลับไปเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งไปเมื่อผมเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการใช้สูตรในการตีมันข้ามกำแพงนะครับหรือว่าทะลุกำแพงตีนั่นแหละปรากฏว่าสามารถทำได้นะครับแล้วผมก็สามารถจัดการบ๊อบบี้ได้อย่างง่ายดายง่ายเกินและเมื่อบ๊อบบี้ตายเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการเสกเรือโสกังและมุ่งหน้ามาที่เกาะทะเลทรายต่อเลยนะครับเพื่อที่จะฟาร์มให้ถึงเลเวล700ด้วยความรวดเร็วนะในคลิปนี้เหมือนว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาไปเยอะมากๆเลยนะครับดูโค้ดที่ผมใส่ตอนนี้ดิ3ชั่วโมงนะครับมาดูซิว่าตอนจบคลิปเนี่ยมันจะเหลือกี่ชั่วโมงนะโอเคคลิปนี้ไม่ได้ทำวันเดียวนะครับผมทำถึง 2-3 วันเลยนะเพราะว่าวันวันหนึ่งนะไม่สามารถทำคลิปให้มันเสร็จได้นะครับที่ผมพูดเนี่ยก็หมายถึงคลิปที่ผมเนี่ยต้องฟาร์มตั้งแต่เวล1ถึงเวล700นะครับไม่สามารถทำวันเดียวได้จริงๆนะฮะนานเหลือเกินนะโอเคมารับ quest กันต่อเลยแล้วก็มาเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับสำหรับบนเกาะนี่นะครับมอนก็ยังคงใช้ดาบอยู่เหมือนเดิมแล้วผมเนี่ยก็ฟาร์มยากนะครับกว่าเกาะบาร์กี้ซะอีกตอนแรกนึกว่าเกาะบาร์กี้นี่ยากแล้วนะครับมาบนเกาะนี้ยากกว่าเดิมอีกนะสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะสุ่มผลด้วยนะครับเพราะงั้นก็ขอทุรนทุรายแล้วก็ดิ้นรนฟาร์มมันไปก่อนนะครับจนกว่าเงินเราเนี่ยจะพอในการสุ่มผลนั่นเองนะโอเคตีเข้าไปแล้วผมเนี่ยก็ตายเมื่อเกิดใหม่มาแล้วเนี่ยผมก็ลองใช้สูตรใหม่นะครับในการฟาร์มมอนนะนั่นก็คือลากมอนเนี่ยไปติดตรงกระบองเพชรดูนะครับเผื่ออาจจะทำเหมือนกับตอนที่เราเนี่ยไปตีบาร์กี้นะปรากฏว่ามันก็ทำได้นะครับแต่ว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับต้นมันเล็กอะประมาณนั้นนะครับมันก็เลยลำบากหน่อยนะแล้วเนี่ยผมก็สามารถจัดการกับมอนตัวแรกได้ผ่านทางต้นกระบองเพชรนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอยู่นะเพราะว่ามอนเนี่ยตีเราไม่โดนนะครับโอเคลองอีกสักตัวหนึ่งดินี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการฟาร์มนะครับผมก็ไม่คิดจะฟาร์มแบบนี้ตลอดไปหรอกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องรวมมอนนะครับไม่งั้นมันจะฟาร์มช้าถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องทำการรวมมอนแล้วก็มาฟาร์มผ่านต้นกระบองเพชรเหมือนเดิมนะครับไม่งั้นผมคงไปฟาร์มแบบรวมมอนธรรมดาแล้วก็ตีธรรมดาไม่ได้แน่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเลือดน้อยด้วยแล้วก็ไม่ได้ใช้ผลอะไรเลยนะครับเอาละในที่สุดเนี่ยผมก็สามารถไปสุ่มผลได้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงเลยนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มผลนะโดยการเดินทางในครั้งนี้ก็ใช้เรือคู่ใจของเราเหมือนเดิมนะครับเรือโสกังเมื่อถึงเกาะลิงกันแล้วเนี่ยผมก็ทำการ save กันก่อนเลยนะครับเพราะเราเนี่ยไม่รู้นะครับว่าบนเกาะเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นตัวเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะตีเราหรือเปล่านะผมก็ได้ทำการ save ไปเลยนะและในตอนนี้นะครับผมก็ระแวงพอสมควรนะครับว่าจะมีตัวอะไรมาฆ่าเราหรือเปล่านะครับในขณะที่เราเนี่ยสุ่มผล ลืมบอกไปนะครับเราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ V นะครับเพราะว่าเซิร์ฟ V เนี่ยกว่าบอสแต่ละตัวจะเกิดช้ามากๆนะครับผมก็เลยมาอยู่ในเซิร์ฟรวมนะครับเอาละมาเดี๋ยวขอส่องสักหน่อยมันจะตีเราหรือเปล่าคงไม่ตีหรอกใช่ปะเอาละมาสุ่มผลเลยละกันนะครับพอกดสุ่มไปเนี่ยไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าผมจะได้ผลแสงมาใช้ในคลิปนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับโลเกียไม่พอสามารถบินได้ด้วยนะครับถือว่าสุดยอดไปเลยเอาละในเวลาบินกลับเกาะนะครับเพราะว่าในตอนเนี้ย save อยู่ที่เกาะลิงลืมไปเลยนะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถบินได้นะครับเพราะ mastery ของผลแสงเนี่ยไม่มีนะครับนานมันต้องใช้ mastery อยู่ที่10นะครับถึงจะบินได้ผมก็เลยทำการมาตีลิงเอาเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ลิงธรรมดานะเป็นบอสลิงซะด้วยนะครับรู้สึกว่าในครั้งเนี่ยเราจะแข็งแกร่งกว่าบอสลิงซะด้วยดิโทษทีแล้วกันที่พี่เก่งนะน้องเอาล่ะเมื่อมันใกล้จะตายเนี่ยผมก็ได้ทำการเอาผลแสงนะครับตีมันเข้าไปนะแต่ว่าก่อนที่จะตีก็โดนมัน combo อยู่ชุดหนึ่งอะนะครับเกือบตายเอาเรื่องเหมือนกันนะเมื่อบอสลิงตายไปแล้วเนี่ยตอนแรกผมคิดว่า mastery อาจจะขึ้นถึง10นะครับแต่สุดท้ายไม่ถึงจะได้นะครับผมต้องมาเก็บตก mastery อีกเอาละมาตีไอ้พวกกอริลลาเลยละกันนะครับน่าจะแป๊บเดียวแหละนะครับถึงจะขึ้นนะไม่นานมากนักหรอกเอาละมาตัวนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละผมก็ตีต่อไปนะครับแล้วก็ใช้แสงนะครับในการตีนั่นเองนะตอนนี้ mastery ก็10ละในเวลาบินกลับเกาะนะครับพอบินได้นะรู้สึกสบายขึ้นเยอะบินมาด้วยความมั่นใจสุดท้ายจอดผิดที่นะครับผมลืมไปว่าผมเนี่ยสามารถไปฟาร์มที่เกาะทรายได้แล้วนะงงอยู่สักครู่หนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วนะครับก็ขอแวะทักทายเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อย่างบ๊อบบี้หน่อยละกันนะครับมาดูซิว่าในครั้งเนี้ยผมจะสามารถสู้บ๊อบบี้ได้ไหมนะสู้อยู่สักพักหนึ่งนะครับผลออกมาว่าผมแพ้บ๊อบบี้อีกแล้วนะครับครั้งแรกตลอดเลยในการตีบ๊อบบี้ทีไรเดียผมจะแพ้มันตลอดเลยนะครับไม่รู้เป็นไรนะเมื่อแพ้แล้วเนี่ยเราต้องกลับไปแก้มือนะครับและในครั้งเนี้ยหวังว่าบ๊อบบี้จะไม่ฆ่าเราเป็นรอบที่2นะถ้าฆ่าเป็นรอบที่2เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเอาล่ะมาตีบ๊อบบี้กันต่อเลยในที่สุดเนี่ยบ๊อบบี้ก็ได้จากเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เลเวลมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับได้มา2เวลก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับเอาละกลับไปฟาร์มดีกว่านะในขณะที่ผมเนี่ยกำลังออกเดินทางนะครับหรือว่ากำลังที่เตรียมบินเนี่ยผมก็เจอกับคนที่กำลังฟาร์มอยู่นั่นเองนะครับใช้ดาบคู่ซะด้วยผมก็เลยเข้าไปช่วยเขาฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะครับและอยู่ดีๆเนี่ยก็มีตัวอะไรไม่รู้นะครับบินมาเกาะหัวเขานะครับผู้ชมดูสิครับเขาคนนั้นนะครับมีสัตว์เลี้ยงติดตัวด้วยเอ้าหายไปละนึกว่าจะยังไม่หายไปซะแล้วอุตส่าห์เดินตามมาดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปฟาร์มดีกว่านะครับไอตัวนั้นคงจะไม่กลับมาแล้วแหละนะน่าจะไปไกลเลยแหละดูจากทรงละกลับมาถึงเกาะทรายก็มาเริ่มฟาร์มกันต่อนะครับเหมือนเดิมเลยแต่ที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือมอนไม่สามารถตีผมเข้านะครับ <laughs> สบายกว่าการไปยืนตีข้ามกระบองเพชรซะอีกหลังจากนั้นครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับนอกจากการที่ผมเนี่ยยืนตีมอนอยู่ที่เกาะทะเลทรายต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ใช้เวลาในการอยู่ที่เกาะทะเลทรายเนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยก็มีบอสเกิดขึ้นมานะครับเป็น raid boss นั่นก็คือบอสหนวดขาวนะครับและก็ไม่รู้ด้วยว่าผมเนี่ยจะไปตีมันเพื่ออะไรนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจะฟาร์ม mastery ของหมัด Electro เนี่ยให้ได้สัก skill หนึ่งก่อนนะครับแล้วคอยไปเปิดหนวดขาวดูนะอาจจะได้อะไรจากมันบ้างนะครับจริงๆมันก็ไม่ drop อะไรหรอกนอกจากเลเวลแล้วก็เงินนะและในที่สุดเนี่ยผมก็ได้หมัด Electro skill แรกมาใช้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่เกาะมารีนฟอร์ดอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะผมเนี่ยกลัวว่าหนวดขาวเนี่ยจะตายก่อนนะครับเพราะในเซิร์ฟก็มีคนโหดๆอยู่บ้างนะครับเมื่อผมมาถึงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าหนวดขาวเลือดมันแทบไม่ลดเลยนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาตีเลยนะคงไม่มีใครเลเวลน้อยๆมาตีหรอกนะครับยกเว้นผมแต่ว่ามองไปข้างๆเนี่ยก็ดันมีคนมาตีด้วยนะครับอีก2คนนะเพราะงั้นก็ลองช่วยกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่ออาจจะสามารถสู้กับบอสหนวดขาวได้นะนั่นก็เป็นแค่ความคิดนะครับแต่ความเป็นจริงก็ <laughs> ไม่สามารถสู้ได้นะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการสู้กับบอสหนวดขาวอยู่สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ได้ตายเป็นล้านๆรอบเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยตระหนักได้ว่าผมไม่สามารถชนะมันได้หรอกต่อให้ผมเนี่ยมีหลายๆคนก็ไม่สามารถชนะมันได้หรอกนะครับเพราะงั้นอย่าไปพยายามเลยนะครับเพราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม เกี่ยวแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปฟาร์มกันต่อเลยละกันนะครับจะได้ถึงเวล700ไวๆนะเมื่อแต่แวะนู่นแวะนี่นะครับนิสัยคล้ายบักหำฮักเลยเอาล่ะป่ะกลับไปฟาร์มกันต่อเลยละกันนะครับเมื่อไปถึงเกาะหิมะแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยไม่ใช่การฟาร์มนะครับแต่เป็นการซื้อแกปโปนะเพราะตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 40,000 นะครับการที่ซื้อของสักอย่างหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกนะโอเคเมื่อเรามีแกปโปแล้วเนี่ยก็ขอเก็บกล่องนะครับในตอนนี้บ้านผมเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับได้ยินเสียงฝนเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าไฟจะดับไหมนะถ้าไฟดับผมก็คงต้องเร่ง speed คลิปนะเอาล่ะเมื่อมาถึงก็ save เลยแล้วกันนะครับแล้วเราเนี่ยก็กลับขึ้นไปฟาร์มกันต่อเลยต้องฟาร์มอีกยาวเมื่อขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีคนเนี่ยมาถึงก่อนนี่ก่อนเรานะครับแล้วจะทำการแย่งมอนของเราไปจนหมดเลยนะครับอันที่จริงก็ไม่ได้แย่งหรอกนะครับเข้ามาก่อนก็ควรได้ก่อนนะหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการไปฟาร์มนอกรอบนะครับเพราะว่าวันแรกเนี่ยได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูวันที่2กันต่อเลยผ่านมาวันที่2นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่เกาะคุกนั่นเองนะครับก็มาด้วยความงัวเงียนะครับต้องรีบตื่นมาแล้วก็มาอัดต่อเลยโอเคเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยก็ทำการ save กันก่อนเลยนะครับแล้วก็ฟาร์มที่เกาะนี่สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับ quest แรกก็อยู่ที่เวล190นะครับตอนแรกผมคิดว่า195ซะละเกือบฟาร์มถึง195ละดีนะที่เราเนี่ยบินมาดูก่อนนะครับไม่งั้นคงได้ฟาร์มยาวๆถึงเวล195แน่ๆเลยใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการจัดการมอนบนเกาะนี้นะครับเพราะว่าไอ้มอนบนเกาะเนี่ยมันอยู่ไกลกันมากนะดูดิระยะทางโคตรไกลเลยนะครับเพราะงั้นเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะลำบากหน่อยนะครับในการเดินทางไปหามอนแต่ละตัวนี่แหละนะเอาล่ะ quest แรกเสร็จแล้วก็มาต่อกัน quest ที่2เลยนะครับต่อกันยาวๆเลยนะครับในตอนนี้ก็ผมก็ขอตัดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีแต่ช็อตเดิมๆนะครับในการฟาร์มวนไปวนมานะหรือว่าจะเร่ง speed ดีล่ะไม่เอาดีกว่านะครับตัดดีกว่าจะได้สั้นๆนะครับจะได้ไวๆเวลาผ่านมาโคตรนานเลยนะครับและในที่สุดเนี่ยเลเวลผมก็อยู่ที่221 แล้วนะครับผมก็จะมาตีบอสตัวแรกบนเกาะนี้นั่นคือบอสวอร์เดนนั่นเองนะครับบอสตัวที่มันไม่ drop อะไรให้เราเลยนะครับยกเว้นเวลกับเงินเหมือนเดิมนะครับเอาละมาเป็นบอสตัวที่กากที่สุดบนเกาะนี้นะจะว่ากากก็ไม่ได้นะครับเพราะมันเนี่ยเคยทำผมตายไปหลายรอบเหมือนกันนะไอ้มอนตัวเนี่ยมาถึงผมก็ได้ทำการเปิดมันก่อนเลยนะครับด้วยพลังสุดโสกังของผมนะครับนั่นคือพลังของหมัดสายฟ้านี่เองนะครับพูดถึงหมัดสายฟ้าแล้วนึกถึงลูกผู้ชายพันธุ์ดีเลยใครเคยดูบ้างสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับโคตรเก่าสู้กันมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เลือดของผมเนี่ยใกล้จะหมดหลอดเต็มทีแล้วนะครับถือว่าไอ้บอสตัวเนี้ยโหดเอาเรื่องเลยนะแต่ผมเนี่ยก็สามารถจัดการมันลงไปได้นะครับเพราะว่าผมมี skill เยอะนั่นเองนะครับก็เลยสามารถสู้กับมันได้สบายๆนะครับดีนะไม่ตายไปตัวหนึ่งทำไมเวลาสู้กับบาร์กี้ผมถึงตายสู้กับบอสโหดไม่ตายงงเหมือนกันนะครับสงสัยบาร์กี้เป็นตัว bug นะ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันต่อเลยละกันนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับวันที่2นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูวันที่3ก่อนเลยขอบอกก่อนนะครับวันที่2ผมก็ได้ไปฟาร์มนอกรอบเหมือนเดิมนะครับก่อนนอนไม่งั้นเดี๋ยวแม่งคลิปไม่จบนะครับนานเหลือเกินกลับมากับวันที่3นะครับในตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่600กว่านะครับผมได้มาสุ่มผลก็ได้ผลกังๆมาใช้อีกแล้วนะครับแต่ดีนะที่เราเนี่ยไม่ผลแสงแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็มีทั้ง saber มีทั้งฮาคิเกาะมีทั้งฮาคิสังเกตนะครับแล้วก็มีทุกๆอย่างแล้วแหละนะครับแต่ว่าไอ้พวกของแต่งอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่หานะแล้วนี่ใครแต่ขอเปิดสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ผ่านไปทั่วเลยนะครับเป็นเบคอนผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับเห็นใจนะครับเป็นเบคอนเหมือนกันตอนแรกกะว่าจะไม่ฆ่าซะละนะโดนเปิดอย่างนี้ก็จัดหน่อยละกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้กลับมาฟาร์มกันต่อเลยนะครับก็มาฟาร์มอยู่ที่เกาะวอเตอร์เซเว่นนะเพราะนี่ก็เป็นเกาะสุดท้ายบนโลกที่1แล้วนะครับก็ถือว่านานเอาเรื่องนะครับเป็นการผจญภัยที่โคตรนานเลยนะครับไม่เคยทำคลิปอะไรที่มันนานถึง3วัน3คืนอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้3วัน3คืนอะไรขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าผมก็พักไปเยอะพอสมควรนะครับ <laughs> หลังจากนั้นผมได้ฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้นะครับนานพอสมควรเลยนะครับจนกว่าเลเวลของผมเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่675นะครับเพราะผมเนี่ยอยากจะไปตีแฟรงกี้นั่นเองนะครับถ้าจะไม่ผิดแฟรงกี้นี่ drop แว่นตาหรือ drop อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ drop อะไรนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับจนกว่าจะถึงเลเวล675นะผ่านมานานพอสมควรนะครับในที่สุดก็เลเวล675สักทีนะครับจริงๆมันก็เกินไป1เวลแล้วแหละนะครับกลายเป็น676นะเอาละมารับ quest บอสไซบอกนะครับแล้วก็ไปตีมันเลยแล้วกันนะครับไอ้แฟรงกี้สำหรับแฟรงกี้เนี่ยน่าจะเป็นบอสที่โหดที่สุดแล้วนะครับถ้าไม่รวม raid boss นะก็น่าจะเป็นบอสที่โหดที่สุดในโลกที่1แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นบอสตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับสำหรับการสู้กับมันเนี่ยก็ถือว่ายากเอาเรื่องเลยนะครับแต่สุดท้ายผู้ชนะเนี่ยก็มีแค่หนึ่งเดียวนะครับนั่นก็คือแฟรงกี้แม่งชนะเราอีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ตายแล้วเกิดใหม่มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็รีบมุ่งหน้ามาหาแฟรงกี้ด้วยความรวดเร็วเลยนะเพราะว่ากลัวมันจะรีนะครับไม่ใช่อะไรหรอกนะและในตอนนี้ผมก็ได้ต่อสู้กับมันนะครับดุเดือดเอาเรื่องเลยนะถือว่าเป็นบอสที่โหดมากนะครับโหดเหลือเกินนะครับโหดวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียวไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือมันโหดอ่ะสำหรับโลกหนึ่งนะครับอย่างน้อยเราก็มี skill ล็อกนะครับเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถพอที่จะสู้กับแฟรงกี้ได้นะครับเวลายืดเยื้อมานานพอสมควรนะครับและในที่สุดเนี่ยผู้ชนะก็คือผมนะครับนั่นคือตัวเอกของเรื่องนั่นเองนะใช่ละผมเนี่ยคือพระเอกของเรื่องนี้นะครับผมก็เลยชนะเอาล่ะป่ะกลับไปฟาร์มกันต่อให้ถึงเลเวล700แล้วกันนะครับเราจะได้ไปที่โลก2สักทีนะเบื่อละโลก1นะครับเบื่อขี้หน้ามอนละเอาละครับและในตอนนี้นะครับเลเวลของผมเนี่ยก็อยู่ที่702ไปที่เรียบร้อยแล้วนะต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะคุกนะครับเพื่อที่จะไปเอากุญแจจาก NPC ที่มันยืนอยู่หน้าเกาะคุกนะครับข้างๆกับที่ safe ของเรานั่นแหละนะโอเคไปกันเลยดีนะที่ผมเนี่ยใช้ผลแสงนะครับทำให้ผมสามารถเดินทางไปยังเกาะต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับในตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยละสำหรับกุญแจนะครับและก็ต่อไปที่เราต้องเดินทางไปนั่นก็คือเกาะหิมะนะครับไปตบกับบอสน้ำแข็งนะหรือว่าบอสพลเรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ROK นะครับเป็นบอสน้ำแข็งนะโอเคป่ะไปกันเลยเมื่อถึงเกาะน้ำแข็งแล้วก็เปิดประตูกันเลยนะครับเมื่อเข้ามาก็จะเจอกับบอสน้ำแข็งที่ยืนอยู่ตรงนี้นะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเป็นคนตีเองนะครับไม่สามารถให้เพื่อนเข้ามาช่วยตีได้นะครับถึงจะเข้ามาได้แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่สามารถตีบอสได้นั่นเองนะครับแต่ว่าบอสเนี่ยตีเพื่อนเราได้นะถ้าจำไม่ผิดแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่าปกติผมก็โซโล่อยู่แล้วนะครับในครั้งนี้จะเป็นอะไรไปนะครับสำหรับการโซโล่บอสแค่ตัวเดียวนะครับที่ว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโหดเท่าแฟรงกี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดายเลยเมื่อมันตายลงไปนะครับเราก็จะได้ข้อความขึ้นมาตรงหน้าจอแบบนี้เลยนะครับให้เราเนี่ยไปที่เกาะกลางนะครับเผื่อคนจะไม่รู้นะนี่ผมบอกไว้เฉยๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปที่เกาะกลางกันต่อเลยนะครับหรือว่าเกาะที่เราเนี่ยไปซื้อผลหรือว่าไปตีอาลองนั่นแหละนะครับไปกันเลยนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยก็ต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้เลยนะครับเป็น NPC อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไว้ warp ไปโลก2นั่นแหละก็กด warp ไปเลยนะครับเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าโลก2ไปที่เรียบร้อยละแล้วก็ภารกิจของเราในคลิปนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ2 EP มาถึงโลก2ได้นะครับถือว่า มันไม่ได้เร็วเลยนะมันนานมากเลยนะ3วันเนี่ยเมื่อถึงกันแล้วเนี่ยก็ได้ achievement นะครับในการมาโลก2นั่นเองผมก็จะบินไปที่คาเฟ่แล้วก็ไป save ให้แล้วกันนะครับส่วนรหัสนี้นะครับผมก็แจกเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้แล้วดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอรหัสมันขึ้นอยู่ระหว่างคลิปนะครับสำหรับใครที่มาค้นหาหน้าคลิปหลังคลิปอย่างนี้ผมบอกเลยไม่เจอนะครับหรือว่าเจอไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันก็จะอยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ Goodbye